รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
เชฟรอน เราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า หกสิบ ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกัน เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกันนะคะ สัปดาห์นี้ โอ้โห ยาวๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันอังคารมาจนถึงวันนี้วันศุกร์ ซึ่งเราแจ้งให้แฟนรายการทราบแล้วว่า สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ย เราจัดกันเต็มๆเลยนะ แบบสี่วันเลยนะคะ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็วันนี้วันศุกร์แล้ว อ่า พรุ่งนี้วันหยุดแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าหลายท่านไปไหนกันมาบ้าง เอ๊ะ หรือว่าแบบช่วงที่ผ่านมาวันหยุดเยอะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็พักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันหยุดเหมือนกัน อ่ะ ช่วงที่ผ่านมาก็วันหยุดเยอะนะคะ มีหมดเลย เทศกาลอะไรต่างๆ แล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์มีเรื่องเบาๆมาฝากกันนี่เราไปดูโครงการดีๆดีกว่านะเปิดหน้าต่างหัวใจผ่านการมองโลกแบบสุขให้เป็นนะคะ อ่าซึ่ง จริงๆแล้วเรื่องของการดูแลสุขภาพใจเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลยนะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจุบันนี้ปัญหาสุขภาพจิตในประเทศไทยเนี่ยมีอัตราสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในวัยรุ่นซึ่งเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตเนี่ยแล้วจากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมสุขภาพจิตเนี่ยเปิดเผยตัวเลขออกมานะคะว่าวัยรุ่นไทยอายุ สิบถึงสิบเก้า ปีเนี่ย พบเด็กที่มีภาวะทางจิตประสาทและอารมณ์ประมาณ หนึ่งในเจ็ด คน โอ้โห เฮ้ยถือว่าเยอะนะคะเนี่ยซึ่งอาจพัฒนาไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวได้นะคะ เพราะปัญหาทางใจเนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้ใจมอง ดังนั้นการออกกำลังใจนะที่ผ่านมาเรา ได้ยินแต่ว่าถ้าอยากสุขภาพแข็งแรงเนี่ยให้ออกกำลังกายแต่อันเนี้ยเป็นปัญหาทางใจเราก็ต้องไปออกกำลังใจกันให้แข็งแรงผ่านวิธีการมองโลกที่ช่วยให้สุขเป็น ก็เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่จะช่วยรับมือกับความทุกข์หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้ว คำถามที่สำคัญคือแล้วเราจะทุกฝ่ายเนี่ยจะเปิดหน้าต่างหัวใจและเปิดประตูรับฟังวัยรุ่นแบบสุขเป็นยังไงอ่าเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจแก่ทุกคนในสังคมอ่าดังนั้นคือชีวิตเนี่ยมันมีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเผชิญปัญหาเราก็จะมองปัญหานั้นอย่างไรเนี่ยไม่ให้ทำร้ายตนเองเวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงความเจ็บป่วยแต่ความจริงแล้วเนี่ยการสุขให้เป็นคือการเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต โดยสถาบันที่ใกล้ชิดกับเด็กที่สุดก็คือครอบครัว ดังนั้น สิ่งที่ หลายๆหน่วยงานเนี่ยกำลังทำเนี่ยก็คือสนับสนุนการสื่อสารเชิงบวกให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนเพื่อสร้างรากฐานมั่นคงให้กับชุมชนผ่านเครือข่ายรอบตัวนะของวัยรุ่นที่แข็งแกร่งนะคะ ซึ่งคุณภาวนาเหงียรวีผู้อำนวยการมูลนิธิ Path to Health เนี่ยกล่าวถึงการเสริมสร้างจิตวิทยาเชิงบวกของชุมชนผ่านโครงการส่งเสริมสุขภาวะเยาวชนและครอบครัวภาคใต้หรือว่าคนใต้หยัดได้อ่าที่มูลนิธิ Path to Health อืมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการดำเนินงานร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดต่อเนื่องมากว่า แปด ปีนะคะผ่านการพัฒนาสมรรถนะแกนนำภาคีระดับตำบลหรือว่า Change Agents นะคะตั้งแต่ครูหมอพ่อแม่เพื่อนชุมชนและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะเสริมสร้างสุขภาวะเยาวชนให้เข้มแข็งในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยมี แปด จังหวัดนะก็จะมีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพังงาปัตตานีสงขลากระบี่แล้วก็ชุมพร คือทุกวันนี้เราอาจจะได้ยินนะแต่ไม่ทันได้รับฟังอะเราอาจจะพูดแต่ไม่ทันได้สื่อสารดังนั้นโมเดลที่ ที่ทำขึ้นมาเนี่ยร่วมกับเชฟรอนเนี่ยก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาครอบครัวเข้มแข็งผ่านการสร้างความเข้าใจโดยในช่วงหลังเนี่ย ทางมูลนิธิเองเนี่ยก็เห็นอัตราภาวะทางอารมณ์ในเด็กเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการปรับตัวและการเติบโตโลกเทคโนโลยี disruption ที่อาจทำให้ขาดปฏิสัมพันธ์ในโลกความเป็นจริง เนื่องจากงานของเราเนี่ยเป็นงานต้นน้ำนะซึ่งเริ่มตั้งแต่ในบ้านแล้วก็เครือข่ายรอบตัววัยรุ่น ดังนั้นโครงการคนใต้อยากได้เนี่ยจึงผนวกเนื้อหาการสื่อสารที่เน้นการปรับมุมมองให้สุขเป็น ซึ่งเป็นการมองสิ่งต่างๆผ่านเลนส์ที่เข้าใจโลกให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองย้อนกลับไปตอนที่อยู่ในวัยเด็กว่าเคยมีความรู้สึกนึกคิดยังไงแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เด็กเนี่ยได้เติบโตอย่างเข้าใจเพื่อที่จะลดช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ทางมูลนิธิเองเนี่ยก็เลยได้สร้างพื้นที่ให้ Change Agents เนี่ยได้พบปะหารือกับหน่วยงานที่ตนเองสังกัดสามารถแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างและพัฒนารูปแบบกิจกรรมที่ทำให้เกิดการพลิกมุมมองแล้วก็รับฟังมากขึ้นเพื่อนำไปสู่การป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในปลายน้ำอีกด้วยนะคะ สำหรับโครงการสร้างเสริมสุขภาวะทางจิตเด็กเยาวชนและครอบครัวซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสส มูลนิธิ Path to Health เชฟรอน และก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยเขาได้มีการเชิญแกนนำ Change Agents จาก สิบสอง ตำบลนำร่องร่วมแลกเปลี่ยนปัญหาเยาวชนในชุมชนแล้วก็มีการแนะนำวิธีการแก้ไขเพื่อที่จะต่อยอดให้กับแกนนำคนใต้หยัดได้เนี่ยแล้วล่าสุดเนี่ย เขามีการจัดสัมมนา วิชาการระดับภาคครั้งที่สี่ Change Agents Forum ตอนคนใต้หยัดได้สุขเป็นเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเพื่อให้ Change Agents กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนเนี่ยได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านแนวคิดนะคะสุขเป็นรวมถึงแนะการทำงานเชิงจิตวิทยาเชิงบวกเพื่อเยาวชนและครอบครัวในห้องพัฒนาทักษะพร้อมทั้งปลุกพลังในฐานะคนทำงานด้วยเพื่อสร้างชุมชนที่แข็งแกร่งในภาคใต้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คือคุณ ทิติชยากวนซังหรือว่าพี่ฟางเนี่ยเขาเป็นประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวชุมชนเทศบาลหัวไทรจังหวัด นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าคือความรู้สึกภูมิใจในฐานะ Change Agents เนี่ยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานขับเคลื่อนครอบครัวเข้มแข็งเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า คือความจริงแล้วการใช้ชีวิตแบบสุขเป็นเนี่ยถือเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยกลับมองข้ามไปมันก็เหมือนเอ่อเส้นผมบังภูเขาอะอย่างเช่นการขอบคุณตนเองอ่านะคะแล้วก็งานด้านคุณภาพชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกับการสร้างถนนนะต้องค่อยๆทำนะเป็นลักษณะแบบน้ำซึมบ่อทรายแล้วก็ทางศูนย์พัฒนาครอบครัวเนี่ยก็ได้เน้นการสร้างเครือข่ายเพื่อแก้ปัญหาวัยรุ่นแล้วก็ชุมชนในทุกมิติ พอทางมูลนิธิ Health อ่า Path to Health และเซฟดอนเนี่ยนำเครื่องมือสุขเป็นเข้ามาเนี่ย ก็มีการส่งต่อแนวทางแล้วก็กิจกรรมที่สอนเรื่องการสื่อสารเชิงบวกให้กับหลายๆครอบครัวอ่ะอย่างเช่น ง่ายๆเลยเกมชักเย่อเนี่ยน่าจะหลายๆคนน่ะเกือบทุกคนนะดิฉันเชื่อว่าแบบเคยเล่นมาละนะคะที่ผู้ปกครองอยู่ฝั่งนึงแล้วลูกอยู่อีกฝั่งนึงโดยโจทย์คือลูกเนี่ยอยากออกไปเที่ยวนอกบ้าน โดยเพื่อนๆก็ต่อแถวดึงเชือกอยู่ฝั่งลูกผลที่ได้คือไม่มีฝ่ายใดชนะแต่เจ็บมือกันทั้งสองฝ่ายก็เลยแนะแนวทางว่าลองให้ทั้งคู่ฟังอย่างตั้งใจแล้วปล่อยให้แต่ละฝ่ายเนี่ยพูดความรู้สึกอย่างเดียวโดยไม่มีใครขัด สิ่งที่จำได้ชัดเจนเลยก็คือหลังจากลงพื้นที่ทำกิจกรรมแล้วเนี่ยมีคุณแม่เนี่ยวิ่งมาขอบคุณแล้วก็เล่าให้ฟังว่าพอปล่อยให้ลูกพูดความรู้สึก โดยรับฟังอย่างเดียวเนี่ยทำให้ตอนนี้ทัศนคติตรงกันรู้เหตุผลว่าทำไมลูกถึงกลับบ้านมืด ซึ่งคำบอกเล่าเหล่านี้เป็นเพียงหนึ่งในสี่สิบกว่าครอบครัวในโครงการ นั้นก็เป็นพลังขับเคลื่อนให้ให้เราเนี่ยอยากจะพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งกว่าเดิม เพราะว่าเอ่อ คือมันเป็นเรื่องสำคัญนะในสังคมปัจจุบันเนี้ยเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะขณะที่คุณพรสุรีกรนันทารองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกิจการองค์กรบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดเนี่ย ก็ บอกว่า ความมุ่งมั่นของเชฟรอนในการสนับสนุนโครงการคนใต้หยัดได้เนี่ย คือ คือเชฟรอนเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิตของเด็กไทยนะ แล้วก็เชฟรอนเนี่ยในฐานะบริษัทพลังงานระดับโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับคำว่าปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งโดยคำว่าปลอดภัยในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ทางกายนะแต่รวมถึงพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจด้วย แล้วตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเชฟรอนเนี่ยก็ได้ร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนร่วมกับมูลนิธิ Path to Health และภาคีเครือข่ายในโครงการคนใต้หยัดได้ ก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยนะในทิศทางที่ดีขึ้นผ่านพลังงานของ Change Agents มากมายเลย แล้วก็ในปีนี้ก็มุ่งเน้นสุขภาพใจให้ทุกฝ่ายเนี่ยผ่านคำว่าสุขเป็น เพื่อสร้างเสริมจิตวิทยาเชิงบวกในเยาวชนและครอบครัวมันก็จะเป็นการสร้างรากฐานนะที่แข็งแกร่งแก่ เยาวชน พร้อมทั้งขับเคลื่อนสังคมที่แข็งแกร่งทั้งกายและใจต่อไปด้วย เพราะว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยสร้างได้ผ่านพลังคนนะคะ สำหรับโครงการคนใต้หยัดได้สุขเป็นในปีนี้ถือเป็นการขยายแนวทางแก้ปัญหาเพื่อขับเคลื่อนสุขภาวะเยาวชนโดยเฉพาะในมิติด้านสุขภาพจิตโดยการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันชีวิตผ่านคำว่าสุขเป็นถือเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยทำได้ผ่านเลนแห่งความสุขที่สามารถเริ่มด้วยการเปลี่ยนมุมมองของเรา ถ้าแล้วก็มีผู้ที่ เอางี้ละกันถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจข้อมูลหรือว่าต้องการปรึกษาปัญหาด้านต่างๆสามารถอ่านรายละเอียดและติดต่อโครงการได้นะเขามี Facebook คนใต้หยัดได้นะก็ เข้าไปที่ลิงก์นะ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com นะคะ slash คนใต้หยัดได้เป็นภาษาอังกฤษนะคะอืมเป็นไงโหโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีจริงๆเพราะว่าเราต้องยอมรับนะสมัยนี้สังคมโซเชียลมันทำให้ภาวะทางอารมณ์ของหลายๆคนไม่ไม่แม้กระทั่งเด็กอ่ะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันเพราะนั้นเราควรจะต้องสุขให้เป็นนะคะ ค่ะมาดูอีกหนึ่งค่ายนะคะอันนี้ก็เป็นค่ายดีๆเหมือนกันเป็นค่ายเยาวชนเอโก้ไทยรักป่ารุ่นที่ห้าสิบแปดนะเป็นธรรมชาติบันดาลใจสู่ไอเดียรักป่าแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งเราจะได้ยินประโยคนี้บ่อยมากเลยนะความเชื่อที่ว่าต้นทางดีจะก่อกำเนิดผลลัพธ์ปลายทางที่ดี อันเนี้ยเราได้ยินจากทางเอโก้บ่อยมากดังนั้นเนี่ยการปลูกจิตสำนึกเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เริ่มที่เยาวชนเป็นหลักเพราะว่าเยาวชนเนี่ยเป็นต้นทางแห่งการเรียนรู้และเติบโตในอนาคตของชาติ แล้วก็ทาง เอ็กโก Group เองเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นการอนุรักษ์ผืนป่าโดยเฉพาะป่าต้นน้ำเพราะว่าเป็นป่าต้นกำเนิดของน้ำเป็นต้นกำเนิดของพลังงานและเป็นศูนย์รวมของความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญต่อทุกชีวิตแล้วก็ เยาวชนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศเนี่ยจะได้เดินทางไปเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยตรงจากป่าต้นน้ำด้วยตนเองและสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะซึ่งเรื่องนี้คุณอมรรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายบัญชีนะคะบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโก Group เนี่ยแล้วก็ยังเป็นกรรมการและเหรัญญิกของมูลนิธิไทยรักป่าด้วยได้เล่าถึงที่มาของการจัดค่ายเยาวชนไทยรักป่าอย่างต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งในปีนี้ เอ็กโก Group เนี่ยเขาได้ร่วมกับมูลนิธิไทยรักป่าและอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สานต่อเจตนารมณ์ในการปลูกจิตสำนึกรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เยาวชนอย่างต่อเนื่องโดยจัดค่ายเยาวชนเอ็กโกไทยรักป่ารุ่นที่ ห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิด Inspired by Nature นะคะเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็มีน้องๆเยาวชนเนี่ยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศเลย หกสิบสี่ คนมาร่วมเรียนรู้แล้วก็นำแรงบันดาลใจจากธรรมชาติเนี่ยไปต่อยอดเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่จะเข้าร่วมกันอนุรักษ์ดูแลทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งสร้างมิตรภาพที่ดีร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เป็นเวลา เจ็ดวันหกคืนเลยนะคะ ดิฉันแอบเล่านิดหนึ่งดิฉันเคยไปเข้าร่วมโครงการเนี่ย เอ่อค่ายเยาวชนกับเอโก้เนี่ยที่ดอยอินทนนท์นี่แหละต้องบอกเลยว่าน้องๆที่มาน่ารักมากแล้วก็มีความตั้งใจกันสูงมากเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ป่าการดูแลป่านะคะแล้วน้องๆก็สนุกกันมากเลยเนี่ยเห็นละเป็น โครงการที่ดีเลยนะคะนั้นเอโก้เขาจัดมาต่อเนื่องถึงยี่สิบปีนะคะแล้วคือหลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยมันมันเกิดขึ้นในค่ายอ่ะมันเกิดขึ้นผ่านกิจกรรมผ่านกระบวนการสื่อความหมายธรรมชาติเนี่ยที่ช่วยทำให้เยาวชนเนี่ยได้เข้าใจถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำและความหมายของการอนุรักษ์และดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้วยตัวเองอย่างเช่นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการดำรงชีวิตแบบชาวค่ายตั้งแต่การหุงหาอาหารรับประทานเองนะทุกมื้อเลยนะกางเต็นท์แล้วก็ผูกเปลนอน กิจกรรมเดินป่าเรียนรู้ธรรมชาติผ่านป้ายสื่อความหมายธรรมชาติในเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานแล้วก็กิจกรรมเรียนรู้ระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพในป่าหกคนโอบนะโอ้โห ใหญ่มาก แล้วก็ตั้งแต่ดินน้ำแมลงสัตว์และระบบนิเวศต่างๆที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างเกื้อกูลนะคะ ก็ เอ่อ ซึ่งการมาเข้าค่ายเยาวชนเอโก้ไทยรักป่าเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเรียนรู้ป่าต้นน้ำนะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนหลังจากทำกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เข้าใจถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำและการดูแลทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นเราก็อยากส่งต่อความรู้ที่ได้จากค่ายเนี่ยไปสู่น้องๆในโรงเรียนเพื่อที่จะส่งเสริมให้ร่วมกันดูแลธรรมชาติและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องของการใช้สมุนไพรรักษาโรคซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้มากขึ้นอยากเป็นเภสัชกรตัวน้อยๆที่รู้เรื่องสมุนไพรแล้วก็อยากไปช่วยคนในหมู่บ้านที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงการรักษาของโรงพยาบาล เป็นไงคะเนี่ยน้องออนปริยาพิมพ์ศรีหรือน้องใบมิ้นเนี่ยซึ่งมาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาได้เล่าถึงความประทับใจที่ได้ที่ได้มา เข้าค่ายครั้งนี้นะ ในขณะที่ น้องกุลพร รัตนจรัสโรจน์หรือน้องจีนเนี่ยจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตกรุงเทพเนี่ยก็บอกว่ากิจกรรมต้นไม้เพื่อนรักเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น้องเนี่ยชอบมากที่สุดเลยเพราะว่าทำให้เปิดใจแบบมากๆเลยการที่เราจะได้รักแล้วก็เข้าใจใครสักคนเนี่ยเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะกับธรรมชาติแล้วหลายคนก็สงสัยว่าเขาเนี่ยพูดได้ไม่ดีเราก็จะไปเป็นเพื่อนกับเขาได้ยังไงแต่กิจกรรมเนี้ยทำให้เราเข้าใจแล้วก็สัมผัสกับเพื่อนที่มีความจริงใจแล้วก็ให้ทุกอย่างกับเรามาตลอดมาเลย แล้วค่ายเนี้ยให้อะไรกับน้องเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดมุมมองโดยเฉพาะเรื่องการแบ่งปันที่พูดง่ายแต่ทำยากนะ นี้เป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเห็นตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็น้อยคนที่จะคิดถึงส่วนรวมแต่ก็อยากให้รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยได้แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราแต่เมื่อไหร่ที่เราจะแบ่งปันสิ่งนั้นเนี่ยกลับไปให้ธรรมชาติบ้างน้องจีนพูดได้ดีมากนะคะ น้องอีกคนนึงนะชื่อน้องอิทธิชัยโชสนับนะน้องกล้าวมาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าคือก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับป่ามากนักแต่เมื่อมาเข้าค่ายแล้วเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องสำคัญของป่าต้นน้ำและสิ่งแวดล้อมรวมถึงผลกระทบที่เกิดจากมนุษย์เนี่ยก็ทำให้เกิดจิตสำนึกที่อยากจะรักษาแล้วก็เปลี่ยนแปลงธรรมชาติให้ดีขึ้นกว่าเดิมอยากจะเผยแพร่ข้อมูลให้ทุกคนเนี่ย เห็นถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันแล้วก็เชื่อว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยมีความคิดที่กว้างขวางแต่อาจจะไม่รู้ช่องทางในการลงมือทำถ้ามีผู้ใหญ่ที่พร้อมเข้าใจรับฟังและสนับสนุนเนี่ยก็เชื่อว่าความคิดและพลังของเยาวชนเนี่ยจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับธรรมชาติได้นะคะ แล้วก็น้องอีกคนนึงคือน้องมูฮัมหมัดลอฟัตเฮงดาดาหรือน้องโอโบนะมาจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลาโหมาไกลมากๆเลยนะคะจากใต้สุดขึ้นไปเหนือสุดเลยดอยอินทนนท์นะคะ น้องโอโบเนี่ยก็บอกว่าขอบคุณค่ายเยาวชนเอโก้ไทยรักป่านะที่มอบความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมให้กับน้องแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มอบมิตรภาพให้ระหว่างที่อยู่ร่วมกันในค่ายนี้เมื่อกลับจากค่ายเนี่ยไปที่หมู่บ้านของตัวเองเนี่ยก็อยากจะตั้งทีมขึ้นมาร่วมกันดูแลธรรมชาติและลำธารบริเวณหมู่บ้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าเออธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญหากพวกเราไม่ดูแลให้ดีเนี่ยจะส่งผลกระทบขึ้นมาได้ แล้วน้องก็เชื่อว่าการลงมือทำจริงเนี่ยจะช่วยส่งต่อแรงบันดาลใจไปให้คนอื่นๆและทำให้เกิดผลกระทบเชิงบวกในวงกว้างได้นะคะอืม ก็เห็นบอกว่าโห เนี่ย หลังจบกิจกรรมค่ายเนี่ยเกือบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเนี่ยที่เอาน้องๆไปอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยคือน้องๆเยาวชนก็มีความรู้มากขึ้นมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ตลอดจนแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกแล้วก็พร้อมส่งต่อหัวใจนักอนุรักษ์ไปสู่ครอบครัวชุมชนแล้วก็โรงเรียนด้วยซึ่งสังคมซึ่งเป็นสังคมใกล้ๆตัวนะคะอันนี้ก็คือคุณมานมานี พาดยาชีวะ เลขาธิการมูลนิธิไทยรักป่าเนี่ยสรุปให้ฟังนะคะอืม ก็บอกปลื้มใจมากๆนะคะส่งน้องๆเยาวชนเนี่ยกลับไปหาครอบครัวอย่างปลอดภัยทีเดียวอ่าวันนี้มีแต่เรื่องดีๆมาฝากนะคะอย่าลืมนะคะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม YouTube Channel Facebook Fanpage อ่า Twitter TikTok Instagram แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนกลับมาเจอกันวันอังคารหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า หกสิบ ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงานจากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า